เอาละครับ แก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะ มัน มันอาจจะดูวุ่นวายนะครับ ขอโทษด้วย โอเค เราเลือกที่ไหนเอ่ย โอเค เราไปปักกิ่งกันเนาะ โอเค เราก็อยู่ที่ปักกิ่งครับ เราก็สร้างทางครับผม ส่วนนี้ไปเท่าไหร่ ครับ ไม่พอเหรอ นี่ล้อเล่นใช่ไหม คันมือแล้วผมว่า เออ บ้าไปอีก เออ แบงค์ ใครเรียกแบงค์วะ ผมเอง กระหายแบงค์เลยครับผม เดี๋ยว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  แบบนี้ฝนยุงกัด ยุงกัดครับผม อีกแล้วเหรอ โอเคครับ มากันต่อครับผม เราก็ อ๋อ นึกแล้วว่าลืมครับผม สร้างทางครับผม โอเค โอ้โห สิ้นเปลืองนะ โอ้โห แถมยังชนบทอีก โอ้ ตาย ครอบครองมา ยี่สิบสี่ หัวรถจักรครับผม ส่วน เดย์ไลท์ ก็ ไหนๆก็ไปครับผม ครับ โอเค ผมลืมว่าผมจะทำอะไร ตั้งชื่อหัวรถจักรครับผม ก็ถามว่า เอ้า แล้วจะตั้งยังไงอ่ะ สักครู่ครับ โอเคครับ ฝนตกครับผม อ่ะ มาดูเปลี่ยนชื่อว่า อะไรเอ่ย ว่า อันนี้สุ่มมั่วแล้วกันนะฮะ อ่า ไชน่า นอต นอต โอเคผมก็ตั้งชื่อเล่นๆเลยเลยครับผม โอเคชื่อนี้ ผมขอจำชื่อก่อนว่า โอเค อีกแล้วเหรอ ชีวิต เอาแหละครับก็ ฝนตกแล้วผมมันอาจจะไม่ได้ยินขอโทษด้วยนะ เอ่อพอจะมีทาง ผมว่าเอาเข้ากรุงเทพไปแล้วกัน โอเค อ่าพรเหรอ โอ้โห ยากเลยครับผม วะจบแล้วกันแล้วผมฝนตกหนักมันเริ่มเรื่อยๆแล้วฝนแล้ว ไม่ไหวแล้วฝนตกครับผม จบครับ